อันนี้วิ่งยาวไปอีก เฮ้ย โอ้โหคมกิบ อันนี้ผมจะเห็นนะว่าเนี่ยนี่ไงแล้วผมจับเลย เขาเรียกว่าตาเอ๋สวัสดีพัดนมหมายเลข7ครับไม่รู้ว่าผมจะถึง นะ พัดนมทำไร เรียบร้อยฮะเข้ามาถึงผมกับการซัวข้างในเลยฮะผมตกใจแทนเซอร์นะเมื่อกี้ไอโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมตบตนหรือว่า Dead by Daylight และในวันนี้ฆาตกรตัวใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นเจ้าตัวดีนะ แล้วในวันนี้ผมก็จะจัดเซต perk ไปมานี้เลยครับอะไรนะ perk คุมเครื่อง perk ของ The Plague นะฮะเริ่มเกมมาจะคุมเครื่อง3เครื่องหลักนะครับ120วินาทีแต่ถ้าเกิดว่าเราตีเซอร์ล้มเมื่อไหร่120วินาทีก็จะหายไปทันทีเลยนะครับอันที่2ตะขอหายนะเสียงประสานของความเจ็บปวดเป็น perk ของ The Artist เมื่อเริ่มเกมนะครับจะมีตะขอสีขาวนะครับ4ต้นถ้าเกิดว่าเราผู้รอดชีวิตไปแขวนเสาขาวนั้นนะครับจะได้คนละแค่1ครั้งนะฮะเครื่องที่ปั่นได้เยอะที่สุดจะลดความคืบหน้าไป 20% พละกำลังอำมหิตเป็น perk ของ The Trapper สำหรับเจ้า perk นี้จะทำให้เรากระทืบไม้ไวขึ้น 20% เพลงกล่อมเด็กเป็น perk ของ The Clown สำหรับ perk นี้นะครับก็หลังจากที่เราแขวนผู้รอดชีวิตแล้วเราจะสามารถกระทืบเครื่องไหนก็ได้ครับเครื่องนั้นจะลดความคืบหน้าไป 20% เลยนะครับสำหรับเจ้า add-on ผมเลือกเป็น CPU ภายในนะครับเมื่ออยู่ภายในเอฟเฟกต์ของขวานนะครับผมจะกระทืบไวขึ้น 25% เมนูร้านอาหารเวลาขั้นต่ำในการเอาขวานที่ปาอยู่ตามที่ต่างๆนะฮะคืนมาลดลง 10% สำหรับคลิปนี้นะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go เอาละครับผม พร้อมแล้วตื่นมาก็อัดเลยนะฮะมาดูกันครับว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะ ผมขอดูระยะการปาขวานก่อนนะครับ คือมันปายังไงนะ เฮ้บ อ๋อมันต้องปามุมสูงครับมันถึงจะปาโดนนี่ว่า โอเคอย่างนี้รู้มือ เฮ้บ มาบก็ให้เฮ้ยเหมือนมีไลค์นะ ใช่ไหมเนี่ย มีไลค์ชัวร์ มีกดไลค์กดแชร์เอาไม่ใช่นะ เฮ้ย นี่หลงเสียงหลงเสียง โอเคถือยังได้อยู่เฮ้ย ยังก่อนพะนม นี่ไงไปหนึ่งที หนึ่งที ตรงนี้หรือเปล่าไม่มีฮะ เฮ้ยมาแล้วอะ เฮ้ย ไปไหนพะนมเฮ้ย นี่ไงกระซวกเขาให้ ขวานกลับมาครับ มีคนลงไปช่วยแล้ว ปาขวานหน่อย ปาขวานกันหน่อยปาขวาน ตีจิ้มมันเลย โอเค เหมือนเขาจะราชาตาเดียวเหมือนเขาจะเล่นเป็นสายช่วยเพื่อนนะฮะอย่างไฟชงไฟฉายอะไรเงี้ยนะฮะ เฮ้ยตรงนั้น ตรงนี้มีคนปั่นฮะ ผมทืบเครื่องไปก่อนแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกันครับ ขอเข้าตรงเข้าไปดู เอ๊ะอ๋อผมสามารถเลือกได้ว่าจะไปตรงไหนใช่ปะ โอเคงั้นผมเลือกไปตรงนู้นแล้วกันเอ้า มันเลือกไปยังไงนะ เมื่อกี้ยังไม่ชินฮะขอใหม่ เดี๋ยวทำไมมืดมืดจังเลยเมื่อกี้ยังไม่เห็นมืดเลยโอ้ยโอ้โห อ่ะหมายเลข2โอเคครับ โอ้ย ไม่เจอใครเลยโอ้โหมาเสียเวลาจัดเลยนี่ไง โอ้ โหแต่ละองค์ครับ อารมณ์เหมือนขวานแบบขวานเลยอะอารมณ์เหมือน The Hunted นะฮะแต่ว่าก็ไม่ใช่นะครับ เกียร์เขาวิ่งมาตรงนี้ครับ เฮ้ย วิ่งฉีกยาวอย่างนี้ ยังไงต่อพ่อหนุ่ม อยู่นี่ แล้วผมมาเฮิบ เฮิบ มาบก็ให้หลงฟงหลงไฟ หลงไฟเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับคนนี้ เจอผมดักหน้าแน่ เฮ้ยโอ้โหคนนี้คนเดิมเอาคนเดียวเอ้ยไม่ไงหลงฟงหลงเสียงครับอย่างนี้ชัวร์ช่วงนี้เสียงบั๊กอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าคนนี้เขา มีสิ่งนั้นครับที่เรียกว่า อุ้มแล้ววิ่งไวนะ ผมแบบต้องเดินตีอย่างเดียวเลยแบบด่านไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ผมว่านะตานี้ไม่ค่อยอำนวยจริงๆครับ เออ เราอุ้มเลย โอเคครับยังถือว่าได้อยู่เขาไม่กล้ามานะ เดี๋ยวขอไล่ต่อเลยนะกันนะครับเฮ้ย ฮึบ โอ้โหไม่โดนทืบเลยผมมีป๊อป โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮึบ มันปาทะลุได้ไหมเหมือนจะไม่ได้ ปาทะลุก็ไม่ได้บ้าเอ้ย โอ้โหสวยงามครับถือว่าได้อยู่ช็อตนี้ ถือว่าสวยจะจัด เฮ้ยแกะขวานผมไหมเอาขวานปักไว้ที่หลังก็ดีแล้วอย่าแกะเลยนะพ่อหนุ่ม แล้วผมเรียกขวานกลับมาครับ ผมยัดเลย ยัดสุด ยัดจริงไม่ติงหนังโอ้โห แม่งเปจริง มันเสร็จไปแล้ว2เครื่อง เขาอยู่อย่างเงี้ยครับโอ้ด่านไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่เลย ด่านแบบแย่มากผมว่า ด่านแย่จัด แม่งเอ้ย กว่าจะไล่ได้แต่ละคน ด่านไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นๆพ่อหนุ่มใจเย็นๆยากหน่อยนะพอดีผมส่องบ่อยเด้ อะไรมีถอนเสาไหมไม่มีด้วยอ๋อหอ ไม่มีแต่ก็เอาผมเกิน เฮ้บ แล้วล้มเลยฮะสวยงามจัดช็อตนี้เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาราว โอเคผมว่าผมต้องหาที่เข้าแล้ว เครื่องนี้ได้เท่าไหร่โอเคถือว่ายังได้ไม่เยอะมากเพราะว่าผมต้องไปตรงนู้นเบอร์อะไรวะน่ะ ตรงใกล้เครื่องตรงนู้นนะเบอร์3ไป let's go แล้วผมมาฮะ มาเช็คกันหน่อยว่ามีคนปั่นอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เหมือนเขายังไม่เริ่มปั่นกันเลยครับทุกคน แบบเขาเล่นเซตตัวเองกันก่อนเล่นช้าเฮ้ยถือว่าเป็นการตัดใจที่ดีมากเลยนะฮะ ไปผมกลับไปเบอร์5แล้วกัน เฮ้ยนี่ไงแล้วผมมาแบบไม่ให้รู้ตัว ผมบอกเลยผมมาแบบเงียบๆราชาตาเดียว เฮ้ยโอ้โหยังวะ ไอ้นี่ไงแล้วก็ซัวเขาให้ฮะเรียบร้อย เหมือนมีคนครับตรงนี้นี่ไงก็ซัวเข้าไปอีก เอาขวานกลับมาครับ โอเคถือว่าต้องเอาก่อน ผมต้องเอาคนนี้ก่อนแล้วกัน คนนี้ตุยแล้วนะครับถือว่า เกมเป็นของผมไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่าเขาก็ ถือว่ายังเล่นได้โอเคอยู่อ่ะคือเขาสามารถแบบพลิกเกมได้นะไปผมไปเช็คเบอร์4แล้วนะครับเหมือนแบบผมยังไม่ได้ค่อยไปเช็คเท่าไหร่ตรงนี้ นี่ไงปั่นจริงด้วย เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย มาบก็ให้โดนเข้าไปที่หลังวากานามิ นี่กระทืบเครื่องก่อนครับ เพิ่มมาบก็ให้ฮะเจอวูดวอลเข้ามาตีได้ใช้เทคนิค <laughs> ได้ใช้เทคนิคครับเทคนิคผมก็ไม่รู้นะว่าจะใส่เซตอะไรนะสำหรับเซต perk ก็เลยใส่มาเป็นในที่แทน ถือว่าเป็นเซต perk ที่ basic ครับเน้นทำเกมครับ เฮ้ยมาแล้วอยู่ข้างหน้าครับเฮ้ย เฮ้ย มาบก็ให้กระซวกเข้าไปหนึ่งที ผมดักหน้าเลย เฮ้ยโอ้โหสองคนตรงนี้เลย เอ้ย โดนเข้าไปหนึ่งทีครับ ไอ้ไง เฮ้ยเขาเข้าไปอย่างงี้ใช่ปะ แล้วผมวาร์ปกลับไปอย่างรวดเร็วครับ แล้วผมมาฮะ ไหนดูซิมีใครมารอช่วยหรือเปล่า มีใครมารอช่วยไหมแล้วผมเห็นคนรอช่วยฮะเขาวิ่งกลับไปแล้วเพราะเขารู้ว่าผมมาเหมือนกัน หลบดักหน้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหวิ่งกลับไปครับวิ่งกลับไป เฮ้ยโอ้โหแม่งเข้าซอกแล้ว ไม่ชอบเลย เข้าซอกตลอด เฮ้ย โอ้โห มีการย้อชงย้อเช็คด้วยมันย้อเช็คหลบได้ที่ไหนกันเรา เรียบร้อยฮะทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โหผมว่าเซอร์เขาน่าจะหลงเสียงพอสมควรเลยนะ เอาละครับผมมาฮะตอนนี้ด่านโล่งๆมากเลยครับมาผมจะได้เฉิดฉายการปาขวานของผมสักทีหนึ่งนะครับคือก่อนหน้านี้ผมแบบเข้าประตูเอ้ยไม่ใช่เข้าประตูก่อนเลยคือก่อนหน้านี้ผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับสำหรับเจ้าขวานนะผมใช้ยากจริง แต่เซอร์เขาวิ่งมาหาผมแบบรวดเร็วทันใจ โอเคผมเจอแล้วอยู่บ้านเล็ก เหมือนเขาจะฉีกมาตรงนี้ฮะเฮ้ยได้ใช้ละ ผมว่าต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห พนม ครับมาบก็ให้ เขาไปหนึ่งจึก เอาขวานกลับมาอย่าขโมยไปเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งอย่างนี้ อย่าวิ่งอย่างนี้มันป่ายากรู้ไหม เอ้ย เอาขวานกลับมา มาบก็ให้ระยะประชิดผมก็เอาโอเคครับแต่ถือว่าได้อยู่ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่เฮ้ยเฮ้ยพับเร็วเกินไปพับเร็วเกินไป กลัวใช่ปะล่ะกลัวว่ามันจะพับไม่ได้ มันก็ต้องเป๊ะหน่อย เอาเด้ออยู่หนึ่งสะดอเอาอยู่นี่เหรออย่ามาจิ้มแมงเลย แมงเอ๋ย ฮึบ ขวานมันก็หนักของมันครับ เอาโบล้อผิดงี้อย่างงี้เสียอย่างงี้เสีย เฮ้ยโอ้โหผมไปเก็บกวงเก็บขวานแม่งเอ๋ย ฮึบ นี่ไง เฮ้ยไอคนนั้นปล่อยตังปล่อยตายเหรอ ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม เอา จะโดดหน้าต่างแต่เขาตู้สินะเขาเรียกว่าการโดดบงโดดพลาด <laughs> เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ว้าวุ่นไปหน่อย เฮ้ยเหมือนผมเห็นว่าแวบๆเมื่อกี้ โอเคผมคิดไปเองครับไม่ใช่เรื่องจริง อยู่ไหนกันพ่อหนุ่ม คือออกมานะครับผมก็ไม่มี เฮ้ยโอ้โหไม่มีผู้รอดชีวิตครับ หายไปไหนกันหมดเนี่ย เออ ทิมแม่งเลย ถือว่าปลาคม แล้วผมยืนนิ่งๆยืนวัดเชิงตรงนี้ฮะแล้วก็มาตรงนี้ที่เดิมปราบก็ให้ฮะเขาเรียกว่าการยืนนิ่งก็หลอกซื้อได้ไงถือว่าตอนนี้นะผมก็ น่าจะได้คลิปไปลงแล้วนะเพราะว่า เสือค่อนข้างที่จะหลง step ผมค่อนข้างเยอะเลย step ผมค่อนข้างแพรวๆมีทางหลังวะเนี่ย มาบก็ให้หลังแหกครับผมว่าแล้วแม่งเอ๋ย โอ้โหแมตช์นี้แมตช์โคตรแปลก เสือเล่นได้เอานะกดตายยากแต่ผมอีโก้ไงผมยกขวานขึ้นมาครับแล้วจับอุ้มเลยโอ้โห delay แบบแทบไม่มีเลยนะ หลังจากที่เราปาขวานอะ delay แทบไม่มีเลยครับฮิวกันเลยเหรอถามจริง ตรงไหนอะ ฮิวกันไวเกิน เฮ้ยโอเค เฮ้ย โอ้โหปาไปตั้งไกลแม่งอยู่แค่นี้ถามจริงขวานมันอะไรจะหนักขนาดนั้น เฮ้ยถอนทรงถอนเสาซะด้วย มานี่เลย ปามก็ให้ ฮบ ถือไม้ก่อน สเต็ปเราก็เยอะซะด้วยเด้ ขวานไปไหน เฮ้บ โอเคเขาวิ่งยาวฮะ เขาวิ่งยาววิ่งอันนี้คือวิ่งยาวจริง อันนี้คือไม่หลอกอันนี้วิ่งยาวไปอีก ครับ โอ้โหคมกิบ คมกิบผมบอกเลยช็อตนี้คมกิบ โอ้โห ทำไปได้ยังไงวะนะผมยังไม่รู้เลยครับว่ามันระยะมันยังไงฟุกจัดมานี่เลยครับคุณเซอร์อย่าเพิ่งให้เสร็จอีกหนึ่งชุดเรื่องนะ โอเค ว้ามเขาให้ครับผมมีกระทืบเครื่องแรงนะครับ โอเคตอนนี้ผมว่าน่าจะเล่นไม่ต้องซ้ำแหละ เล่นไม่ซ้ำน่าจะเก็บ4ได้อยู่ครับสำหรับเกมนี้ รูปเกมถือว่าไม่แย่ ครับ ไม่โดน เซอร์บอกยังก่อนพัดเดิม เฮ้ยรอบนี้ ผมเอาขวานกลับมาครับ โดดจริงไม่ติงนาง แล้วผมก็กระซวกก็ให้เพราะว่าการโดดจริงของคุณ ทุกคนว่าไง ทุกคนว่ายังไง ทุกคนว่ายังไงเกือบโดนนะเนี่ยมันไม่ตรงไง เอายืนนิ่งครับ แล้วผมรอกมานี่ฮะเรียบร้อยเกือบหลงเลย ช็อตนี้ มาก็เฮ้ยไม่โดนได้ไงอะโอ้โหผมยังไม่คมว่ะ ผมยังไม่ได้คมขนาดนั้นนะดิแล้วผมโดนจงโดนจุก เป็นเรื่องแล้วไง นี่ไงเขาเรียกว่าปลาดงปลาดัก โหโดนจุกอยู่เนี่ยทำไปเล่นไป โดนวนบ้านเล็กพังเฮ้ยเห็นแล้วนะผมเห็นแล้วนะเฮ้ย ขอหน่อยแล้วก็จิ้มพืบเขาให้ ถ้ามีแบบเช็ดเลือดไวเดี๋ยวผมปาขวานได้ตลอด ยังไงพ่อหนุ่มโอ้โหโดดจริงเลยเหรอถามจริงเหอะ โอ้บูรวมา แล้วโดดเข้าเลยอย่าบอกแล้วลงห้องวีลงไปทำไมอ่ะผมไม่หลงหรอกนะ ผมไม่หลงอะดิ มาบก็ให้ฮะสักซวกเลยผมไม่หลงห้องวีนะผมบอกก่อน คือผมรู้ไงเว้นแต่ว่าจะมีเบรกนำโชคอะไรเงี้ย ขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนมารอช่วยเนี่ย ผมเห็น ฟับ อ้าวไม่มีเฮ้ย ไม่มีก็บ้าแล้วเอาไปก่อนหนึ่งกว่านะ โอเค คืนเครื่อง ก็บ้าแล้วครับพืบไม้พูดผิดฮะ มันอาจจะเป็นมุกก็ได้ไง เป็นมุกชื่อมงชื่อเครื่อง เอามานี่เลยคงหวานผมจะแคม ผมจะ แม่งเงยไม่โดนนี่ ยิ้มแม่งเลย ก็ให้ ขวานผมขึ้นมา อยู่ไหน โหเซอร์หายไปไหนไม่รู้ครับ เวลายกขวานเราเดินช้ามากเลยเนี่ย เฮ้ยมันไม่เนียนปะ มันไม่เนียนปะมันไม่เนียนปะแอบอยู่ในตู้คือมันหายไงรอยเท้าเพิ่งหายไปเมื่อกี้ขึ้นไป ถือว่าเล่นดีพอสมควรนะผมมีเครื่อง ปั่นอยู่นี่ว่า ไปก่อนฮะ ขวานผมคืนมา เฮ้บ มันไม่ถึงนี่ว่า ผมว่าระยะมันน่าจะไม่เท่าขวานอะคือขวานมันปาไปแบบได้อีกสุดฝั่งเลยอะ แต่มาได้นิดเดียวขวานผมขึ้นมา มาบก็ให้ แล้วผมปาโอ้โหผมปาต่ำเกินไอ้นี่เราลือแก เฮ้บ เฮ้บ เราหรืออย่างงี้ต้องโดนขวานผมเราหรือใช่ไหม เราหรือ เราหรือเรา โอเคครับเก็บหนึ่งล้มอีกหนึ่งกำลังจะโดนแขวนอ้านะไฟไม่ปงไม่ปั้นกันละโอ้โหแล้วแม่งแบบ ผมยกขวานเลย ไปไหนหรอวะ เฮ้บ มาบก็ให้ฮะเข้าไปที่หลัง อย่างนี้โยนเกมชัวร์มาบก็ให้ฮะเจอคนสุดท้ายแล้วครับ เอาละครับน่าจะ GG เฮ้ยแบบ มาบก็เฮ้ยโหไม่โดนได้ไงอะ ไม่เป็นไรจิ้มฮะเรียบร้อยเก็บสี่หลอมๆตานี้ มาถึงก็ตะโกนเลยนะตัวผมเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นใดโอเคผม เอาก่อนเลยครับกระทืบให้หมดอย่าให้เหลือผมจะกระทืบ โอเคผมเจอเซอร์แล้วนะครับ คือเขาอยู่โซนนู้นเลย เดี๋ยวจะว้าไป ขอทืบบ้านใหญ่เหรอเฮ้ย โอเค เขาฉีกครับ อันนี้ยากอันนี้ยาก โอเคผมจะได้ไปตรงนู้นนะฮะ ไป let's go เข้าไปครับ ตรงนู้นโอเคสวย ถือว่าไม่แย่ ปั่นอยู่นะครับเอ้ย มาดิขวานผม ปาบก็ให้ฮะบูนวอล์กมา อันนี้ผมจะเห็นนะว่าเนี่ยนี่ไงแล้วผมจับเลย เขาเรียกว่าตาเอ๋สวัสดีพัดนม โอเคครับก็เดี๋ยวพาขึ้นทรงขึ้นเสา คุณบอยนม ตอนนี้ปั่นได้เยอะมากครับ โหเครื่องนี้ได้เยอะจัดมีคนแอบอยู่หลังเครื่องนะผมคิดว่านี่ไงว่าแล้ว ก็เรียกปลาลอดช่องมะนมรู้จักหรือเปล่า ถ้าไม่รู้จักก็ล้มเลยไง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอผมพาขึ้นทรงขึ้นเสา เฮ้ยโหซ้ำเครื่องเดิมซะด้วยครับ ซ้ำต่อไหมอะ ผมมีแบบ แต่ว่าเดี๋ยวผมเข้าอันนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวฟ้าไป ร่างกลางครับที่เดิม ไป เมื่อกี้กดผิดครับ ตรงนู้นหมายเลข7ครับไม่รู้ว่าผมกดถูกอ๋อนะ พระดอมทำไรเรียบร้อยฮะเข้ามาถึงผมกับกระซัวข้างในเลยฮะผมตกใจแทนเซอร์นะเมื่อกี้ โอเคผมว่าในคอนเนอร์ปั่นที่เดิมปะ เขาคอเด็ด ปึ๊บ คม ปึ๊บโอ้โหเกือบโดนนะ ปัก ปักตรงนี้เลยเกือบปักโง่จัดตรงนี้ เปชัวร์ 100% ปึ๊บ ปึ๊บ คม คมกริบ คือไม้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันมีแทงหลังครับ เดี๋ยวได้จูได้ยาวๆ ขึ้นมา ขึ้นหลังมา ไป เอาอย่างงี้วาวุ่นนะ ผมบอกนะอย่างงี้วาวุ่น ก็ให้ฮะมีคนมารอช่วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาวิ่งตามหลังผมเหรอ ได้ยังไงจริงด้วยนั่งแอบตรงนี้มันไม่เนียนเอ้ยโอ้โหปาไม่โดนอย่างนี้เสียเชิงครับ โอ้โหเสียเชิงครั้งแรกที่เล่นตัวนี้ เฮ้ย ผมก็ปลาคมเหมือนกันเนี่ยเซอร์ถึงกลัวครับเฮ้บเปิดปั๊บ ปามก็ให้ เฮ้บโอ้โหคมจัด คมมาก ถึงกับงงครับพ่อหนุ่มนินจาถึงกับงงโดนได้ไงวะ คนปลายังงงคนโดนไม่งงมากกว่าผมเหรอครับมาคนนี้ผมยังไม่ได้เคยไล่เลยปะ คือคนนี้ก่อนเลยครับเดี๋ยวได้ เฮ้ยหลอกมาบเขาให้เรียบร้อยเขาเรียกว่าการลงการหลอก นี่กระทืบไปเลยขึ้นมาฮะหนุ่ม อุ้ยตึงอยู่นะทำไปเล่นไปไปถึงคนเล่นฮะ คนเล่นค่อนข้างตึง ตึงตราตึงใจเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โหโดนได้ไงวะน่ะ ปาบเขาให้ฮะระยะประชิด เหลือน้องคอเด็กคนเดียว เอาน้องคอเด็กก่อนแล้วกัน ล่อปลาล่อช่องโอ้โหแล้วมันยืนตรงกลางฮัลโหล ฮึบมาก็ให้ไม่โดน ไม่เอ๋ย ผมไปช่วยกันแล้ว จังหวะสำคัญ จังหวะสำคัญไง แล้วมันไม่ได้ แล้วมันไม่ได้ล้มแทนไปก่อน ล้มแทนไปก่อนอย่างนี้ แล้วผมกระทืบครับ โอเคสวย สวยงามครับผมทุกคน ผมอุ้มเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว อุ้มไปเลย น่าชัดเจนกว่า ขึ้นเสาไปพ่อหนุ่ม คือตอนนี้เหลือคอเด็กคนเดียว ซึ่งผมไม่ได้ตีเจ็บไปด้วย โหแล้วด่านนี้หาน้องคอเด็กอย่างยาก เฮ้ยปั่นอยู่นี่ว่า ผมได้ยินเสียงเครื่องปั่นครับ ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะ แต่มันจะใช่อะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่นี่ว่า เราจะหาน้องคอดงคอเด็ดไม่เจอแล้วทุกคน ว่าจะเก็บสีสักหน่อยครับแต่เขาแอบเนียนมาก เนียนมากๆครับกำลังบอกเลยว่าไม่เจอ แล้วผมเจอแล้วครับเก็บอีกคนหนึ่งไว้ก่อนเอาน้องคอเด็ดก่อนแล้วกันครับ น้องคอเด็ดหายากมากด่านนี้ ครับ โอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้โหมันแอบปลายากมากเลยเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดคน หลบเซียนๆเนี่ยผมว่าหลบง่ายมาก มาบเข้าให้ครับ ฮึบ ฮึบ อย่างนี้เสีย ผมบอกแล้วว่าอย่างนี้เสียครับ รอบมันเล่นยาก เฮ้ยฮิว แสดง ไล่ฮิวแล้วผมเจอฮะ ผมเจอไม่เนียนนะดิ มันไม่เนียนมันไม่เนียน อะไร เอา ยามันเวียนหัวนี่ไงจิ้มแบบจิ้มอากาศ เฮ้ยโอ้ยอย่างก่อนพนมปอบเขาให้อะเรียบร้อย โอ้โห achievement ถึงก็เสร็จ โอเคครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเกมนี้นะฮะถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ3เกมพอละเล่นเยอะเดี๋ยวเลี่ยนนะฮะโอเคครับเดี๋ยวจะโมดิสวยๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ
I'm so sorry.